ยังคงอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ โดยที่วัดบาละหมู่ที่ 1ตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลานายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช 2565 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจ และประชาชนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันพระศาสนา และเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนา เกิดความรักความสามัคคีกัน สามารถนำหลักพระธรรมคำสอนไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เกิดประโยชน์กับตนเองครอบครัวและสังคมโดยส่วนรวม โอกาสนี้ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นประธานในพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีประธานสงฆ์นำพระสงฆ์จำนวน 9 รูป ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์อนุโมทนาครับ
ไปติดตามที่